โรงเรียนอนุบาลงาวภาณุนิยม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตหนึ่ง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด หกร้อยยี่สิบห้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้าสิบ คน โดยมีนายชวเร กันอิน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนายวุฒิเดช กำลังเก่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การส่งเสริมการอ่านการเขียนเพื่อการเรียนรู้และต่อยอดองค์ความรู้ด้วยการเรียนรู้แบบ Active Learning ความเป็นมาและสภาพปัญหา การอ่าน การเขียนเป็นทักษะที่จำเป็นในการสื่อสาร เพื่อให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ ความคิดความสามารถ เป็นเครื่องมือการเรียนรู้ อันจะนำไปสู่การพัฒนาสติปัญญา และองค์ความรู้ที่หลากหลายในสาระการเรียนรู้ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการทดสอบความสามารถในการอ่านและการเขียน ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก พบว่านักเรียนบางส่วนมีผลการประเมินในระดับพอใช้ที่ยังต้องแก้ไขและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย และรายวิชาอื่นๆ ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ปัญหา จึงได้จัดให้มีโครงการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนและการสื่อสารภาษาไทยให้กับนักเรียน เพื่อนำไปสู่การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ และมีคุณภาพตามเป้าหมายของหลักสูตร และต่อยอดเพื่อยกระดับทักษะการอ่านการเขียนและการสื่อสารภาษาไทยให้ดีขึ้น วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อแก้ไขปัญหาการอ่าน การเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก สอง เพื่อพัฒนาทักษะด้านการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ และสื่อสารภาษาไทยได้ เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ ผู้เรียนร้อยละแปดสิบ อ่านออก เขียนได้ คิดวิเคราะห์ และสื่อสารภาษาไทยได้ เป้าหมายเชิงคุณภาพ ผู้เรียนมีทักษะการอ่าน การเขียน และการสื่อสารภาษาไทย และมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน ขั้นตอนการดำเนินงาน ภารกิจหลักที่สำคัญของโรงเรียน คือการจัดการเรียน การสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ โดยมีโครงการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียน และการสื่อสารภาษาไทย ใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ในการขับเคลื่อนดังนี้ P ขั้นวางแผน หนึ่ง ศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหาความต้องการ ประชุมวางแผนสร้างความตระหนักให้กับคณะครู สอง แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สาม คัดกรองนักเรียน และแบ่งกลุ่มนักเรียน ประเมินทักษะการอ่าน การเขียนของนักเรียนเป็นรายบุคคล จากการประเมินการอ่าน การเขียน ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก สี่ แบ่งกลุ่มนักเรียนตามผลการประเมินจากแบบคัดกรอง เพื่อเป็นแนวทางแก้ไขและพัฒนาการอ่าน การเขียนด้วยวิธีการและสื่อที่เหมาะสมกับนักเรียนในแต่ละกลุ่ม ห้า ศึกษาหลักสูตรและแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning กระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้น ห้า Steps หก กำหนดกิจกรรมการพัฒนา เป็นการกำหนดวิธีการ และสื่อที่เหมาะสมกับนักเรียน ฝึกทักษะการอ่าน การเขียนของนักเรียน D ขั้นดำเนินงาน หนึ่ง ดำเนินการรวบรวม สร้างสื่อ จัดชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ก่อนนำไปใช้ปฏิบัติกิจกรรมการเรียนการสอน และจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning กระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้น ห้า Steps สอง ดำเนินการพัฒนาการอ่าน การเขียนตามกิจกรรมตามที่กำหนดตลอดปีการศึกษา โดยมีกิจกรรมดังนี้กิจกรรมฝึกอ่านฝึกเขียนเรียนสนุกสร้างนวัตกรรม จัดทำสื่อเพื่อนำมาใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการอ่าน การเขียนได้แก่ แบบฝึกทักษะการเขียนคำจากภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง แบบฝึกทักษะการแต่งประโยคจากภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและสอง แบบฝึกทักษะการอ่าน การเขียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม แบบฝึกคัด ฝึกเขียน ฝึกอ่าน ผสมสระมีตัวสะกด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองและสาม แบบฝึกทักษะการเขียนเรื่องจากภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองและสาม แบบฝึกเสริมทักษะการอ่าน การเขียนคำพื้นฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก แบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญโดยใช้แผนผังความคิด Mind Mapping ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก มอบหมายให้ครูผู้สอนภาษาไทยรับผิดชอบ เพื่อดำเนินการจัดกิจกรรม และประเมินการอ่านการเขียนนักเรียนทุกระดับชั้น กิจกรรมอ่านจับใจความสำคัญโดยใช้แผนผังความคิด Mind Mapping พิชิตการอ่าน ฝึกการอ่านคิดวิเคราะห์ โดยใช้เทคนิคแผนผังความคิด ฝึกให้นักเรียนสรุปข้อคิดจากสิ่งที่อ่าน และการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนกิจกรรมรักอ่านรักเขียนเพียรบันทึก จัดทำสมุดบันทึกรักการอ่าน ตารางการเข้าใช้ห้องสมุดโรงเรียนสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง โดยนักเรียนอ่านหนังสือตามความสนใจ และนำข้อคิดหรือประโยชน์ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวัน พร้อมมอบรางวัลหนูน้อยยอดนักอ่าน กิจกรรมร้อยดวงใจใส่หนังสือเล่มเล็กนักเรียนได้ศึกษาตัวอย่างการทำหนังสือเล่มเล็กจากเว็บไซต์ YouTube ร่วมกันวางแผนในการทำงานเป็นกลุ่ม แบ่งหน้าที่ในการทำงาน มีการกำหนดชื่อเรื่อง แนวทางการเขียน วางโครงสร้างเนื้อหาด้านคุณธรรม กำหนดตัวละคร นำงานที่เสร็จแล้วมาประกอบเข้าเล่มหนังสือเล่มเล็กให้สมบูรณ์สวยงาม และให้แต่ละกลุ่มนำเสนอหน้าชั้นเรียน สี่ ขั้นติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล หนึ่ง กำกับติดตามการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยคณะกรรมการนิเทศการสอน สอง ประเมินการอ่านและการเขียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อดูพัฒนาการ การอ่าน การเขียนของนักเรียน สาม รวบรวมสรุปผลข้อมูล เพื่อสรุปผลการดำเนินกิจกรรม ประสบผลสำเร็จบรรลุเป้าหมายมากน้อยเพียงใด หรือนักเรียนมีพัฒนาการด้านการอ่าน การเขียนดีขึ้นกว่าเดิม A ขั้นพัฒนา แก้ไข ปรับปรุง นำผลการประเมินมาปรับปรุงแก้ไข โดยตรวจสอบกิจกรรมที่ควรปรับปรุง และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ได้แก่ ปรับวิธีการที่ให้ผู้ปกครองช่วยเหลือการเรียนของนักเรียน จัดให้มีกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนการต่อยอดการเรียนรู้ มีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด สอง กิจกรรมวันสุนทรภู่ และวันภาษาไทยแห่งชาติ สาม กิจกรรมเรียงความวันสำคัญหรือเหตุการณ์สำคัญ สี่ กิจกรรมทดสอบการอ่าน การเขียน ห้า กิจกรรมส่งนักเรียนเข้าแข่งขันทักษะวิชาการในโอกาสต่างๆผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน หนึ่ง นักเรียนมีทักษะการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ และการสื่อสาร ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง นักเรียนมีความสามารถทางด้านภาษาไทย ใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง มีนิสัยรักการอ่าน การเขียน รู้จักแสวงหาความรู้จากสื่อและแหล่งเรียนรู้ต่างๆ สาม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีผลการประเมินด้านการอ่าน และการเขียน ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับดีขึ้นไป ดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง การอ่านร้อยละ หนึ่งร้อย การเขียนร้อยละ เก้าสิบหกจุดศูนย์ห้า ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง การอ่านร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสามเก้า การเขียนร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสี่เจ็ด ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม การอ่านร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสองแปด การเขียนร้อยละ แปดสิบสองจุดห้าศูนย์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ การอ่านร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหกหก การเขียนร้อยละ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า การอ่านร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดหกเก้า การเขียนร้อยละ เก้าสิบสามจุดแปดห้า ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก การอ่านร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสามสาม การเขียนร้อยละ แปดสิบหกจุดหกเจ็ด ผลที่เกิดขึ้นกับครูผู้สอน หนึ่ง ได้รับการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยกระบวนการ ห้า Steps ครูสามารถพัฒนาทักษะต่างๆได้รอบด้าน ตามการเปลี่ยนแปลงของสังคมยุคปัจจุบันที่เป็นยุคเครือข่ายดิจิทัล สังคมออนไลน์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผลที่เกิดกับโรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนมีผลการประเมินด้านการอ่าน และการเขียน ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงขึ้น สอง นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน ปัจจัยของความสำเร็จ หนึ่ง ผู้บริหาร คณะครู เป็นแรงขับเคลื่อนในการดำเนินการพัฒนาสื่อ ในการแก้ปัญหาด้านการอ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์ของนักเรียน มีการปรึกษา ประชุมวางแผน การร่วมกิจกรรมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี มีการนิเทศติดตาม ประเมินผล สอง ครูใช้สื่อในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์อย่างต่อเนื่อง จัดกิจกรรมแก้ปัญหาการอ่าน การเขียนของนักเรียนอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ สาม นักเรียน ผู้ปกครองให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการอ่าน การเขียน และประเมินการอ่าน